ต้นทางสถานีตรัง ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เที่ยวกำหนดเวลา 20 นาฬิกา 9 นาทีกำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1โปรดยืนถอยห่างจากเส้นประขอบชานชาลาขอบคุณครับ ขอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยรีบขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่ก็อาจได้รับอันตรายได้ครับ ขบวนโดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนาสารที่นี่สถานีนาสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถถูกต้องครบถ้วนครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่84ขบวนที่84ต้นทางสถานีตรังปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เที่ยวกำหนดเวลา 20 นาฬิกา 9 นาที มีตั๋วที่ให้สารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปนานที่นั่งบนขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนำขึ้นหรือลงจากขบวนรถเรียบร้อยถูกต้องครบถ้วน โดยสารท่านใดดูเลขที่นั่งหรือป้ายหน้ารถตามที่ระบุในตั๋วให้ถูกต้องครับ มาตรงนี้ของท่านโปรดส่งเฉพาะด้านล่างที่ขึ้นไปส่งบนขบวนรถเพราะท่านอาจจะติดกับขบวนรถได้ ไชยาและสถานีชุมพรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่ใช้บันไดขึ้นลงหรือข้อต่อขบวนรถเป็นที่โดยสารและอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนตัวจากสถานี หากพลาดพลั้งตกลงมาท่านอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีนาสารขอบคุณครับ